นักร้องรับติปได้นะครับ เผื่อด้านหน้าเวทียังไม่รู้นะครับด้านข้างนี้ถ้าสมมติว่ายืนแล้วปวดขาสามารถเดินเข้ามาด้านในได้นะครับ เก้าอี้เรายังว่างอีกหลายตัวเลยนะครับไม่ต้องเผื่อนะครับไม่มีใครนอนอยู่นี่นะครับ หอดป่ะเนี่ยเวทีก็สูงเลยวะ เวทีสูงนะ ถึงนะครับถึงไหมฮะ ไม่ถึงนะครับผมบางคนผู้น้อยนะครับบางคนอาจจะตัวเล็กนะครับอาจจะไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าสมมติว่ามาปีหน้าผมจะ หอบคุมานั่งนะครับ ย่ำยืนขึ้นมาสีใดมีแนวเหยียบขึ้นนั่งนะครับมันจะสิหอดนะครับคุณพี่ครับนะครับมีคนอีสานไหมครับด้านหน้าเวทีฮะ ด้านข้างมีไหมครับ ผมไม่เข้าใจว่าไอ้ปล่องตรงนี้ที่เราจงไว้ทำไมครับ อ๋อเดี๋ยวคนเขาเข้ามาเรื่อยๆนะครับทำไมพี่ๆไม่เข้ามาในปล่องข้างๆนี้ใกล้ๆเนี่ยนะครับ มันทีได้เห็นกันชัดขึ้นนะครับเดี๋ยวมองไกลๆเนี่ยอาจจะสัมผัสได้ไม่ถึงความขี้เหร่ของนักร้องนะครับ อะไรนะ รูปหล่อจะตายแล้วพี่นะดูทรงคุณพี่นี่เหมือนกับจะกำลังจะเต้นเพลงอะไรสักเพลงหนึ่ง อะไรนะ อยากเต้นเพลงหมากัด สามช่ามาครับอาจารย์ เดี๋ยว อ้าว แล้วบอกจะเต้นเพลงหมากัดผมก็จะจัดให้คุณพี่นั่งเนี่ย เอางี้ดีกว่า เอาเพลงอื่นดีกว่านะยังไม่พร้อมเพลงนี้ซะด้วย สมุทรสาครนี่เอาแต่ใจจริงๆเลยนะนี่นะครับขออนุญาตเช็คประชากรคนอีสานสักหนึ่งทีครับ ขอเสียงคนอีสานด้านหน้าเวทีหน่อยแล้ว ถือว่าเป็นการช่วยกันทำมาหากินนะฮะ ขออนุญาตพาพี่พ่อน้องครับฟ้อนบุญบั้งไฟด้วยกันครับใครรู้ตัวว่าลีลาเด็ดเรียนเชิญด้านหน้าเวทีครับมา คนไม่มีคู่ชูมือขึ้นมาสูงๆหน่อยคุณนะ ใครยังโสดวันนี้ 1 2 3 โอ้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  โอ้โอ้ สไปก็ถึงใจไอ้ก็ถึงหกร้อยคนมันจะตกก็ม้อยคนถึงไปแล้วว่าเขาคน คนมันอยู่เมืองไกลได้ถึงบ้านคนได้จากไกลโดนโอ้โห ละนอ ที่โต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 ที่ เขาได้ข่าวยังยกเขายังโทรไปแล้วถูกใจ คนมันที่อยู่เมืองลงไปไม่กลับไปยาวเป็นทางได้โอ้โห ละนอร้องได้ช่วย เอาฟอดมาเลยฟอดเด้อ โอ้โห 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 จักว่าเจ้าสองน้อยสองน้อยคอยโตบักนาวคิดฮอดแน่จะว่าใจบ่เราบ่เราปวดน้ำบ่เราจักว่าจะเอาไปใส่แต่บังไฟเลยเพลงยังไปกอดไอเฮ้ยห้ามฮอดคิดถึงเจ้าไอเฮ้ยห้ามฮอดคิดถึงเจ้าคิดถึงเอาฟอด สุดท้ายช่วยกัน ขออนุญาตพาพี่พาน้อง ตีตั๋วขึ้นรถไฟขบวนนี้ครับ